รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัวติดตามเรื่องเด่นเปิดประเด็นสำคัญในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมืองวันอังคารดำเนินรายการโดยประวิณมัยบ่ายคล้อย
กลับมาสู่ช่วงที่2ของพินิจเศรษฐกิจการเมืองค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ทุกวันอังคารนะคะเราพูดคุยกันกับทางนักวิชาการของ TDRI ค่ะซึ่งวันนี้ทางดร.กิริฎา เภาพิจิตรผู้อำนวยการวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาจาก TDRI มีประเด็นถึงเรื่องของความพร้อมของประเทศไทยในการคุ้มครองข้อมูลบุคคลและความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะมีหลายๆเรื่องใกล้ตัวหลายๆเรื่องน่าสนใจที่เราควรจะต้องรู้อย่างมากเลยนะคะวันนี้คุยกันกับทางดร.กิริฎาค่ะสวัสดีค่ะดร.กิริฎาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดร.กิริฎาคะเรื่องของความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยหลายๆคนก็มีความเป็นห่วงแต่ว่าหลายคนบอกว่ายังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยคือบางคนเนี่ยอาจจะเห็นความสำคัญตระหนักแล้วถึงเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บางคนเคยเจอปัญหาด้วยตัวเองอย่างเช่นเจอข้อมูลรั่วไหลแล้วก็มีคนเอาไปใช้หาผลประโยชน์แบบนี้ก็เคยเป็นข่าวมาหลายๆครั้งแล้วนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยสรุปเหตุการณ์หรือว่ากรณีต่างๆที่น่าสนใจในบ้านเราหรือว่าในต่างประเทศก็ได้ว่ามีกรณีแบบไหนน่าสนใจบ้างนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ Cyber Security เนี่ยมันสำคัญ ยังไงนะคะ เนื่องจากว่าถ้าถูก
ค่ะ
บุกเข้ามาใช่ไหมคะหนึ่งก็คือข้อมูลเนี่ยก็อาจจะโดนขโมยไป อันนี้ก็นะคะเป็นภัยต่อธุรกิจเรา แต่ว่าที่สำคัญคือถ้าข้อมูลที่ถูกเอาไปเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าหรือของซัพพลายเออร์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยนะคะไป ทำประโยชน์อย่างอื่นได้ หรือบางทีเนี่ยนะคะแค่เอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ทำให้เราเสียชื่อเสียงแล้วใช่ไหมคะในฐานะที่ถ้าเราเป็น
อืม
ทำธุรกิจนะคะหรือว่าอาจจะบุกเข้ามานะคะโดยการที่เข้ามาล็อกระบบของเราเหมือนที่กามินเพิ่งโดนไปนะคะนี่เป็นตัวอย่างที่เมื่อกี้ถามถึงกันนะคะว่าอย่างที่ล่าสุดเนี่ยคือกามินเนี่ยถูก
ค่ะ อืม ค่ะ
ransomware นะคะก็คือเป็นไวรัสอันนึงนะคะซึ่งแฮกเกอร์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมา บุกเข้ามาในระบบของกามินแล้วก็ล็อกนะคะไม่ให้กามินเนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบได้ เพราะฉะนั้นใครที่ใส่กามินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่าไม่สามารถที่จะใช้นะคะจะใช้เครื่องมือของกามินได้ นะคะแถมยังมีขู่อีกบอกว่าถ้าไม่เอาเงินมาให้นะคะจะไม่ปลดล็อกไม่พอจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยค่ะของคนที่ใช้การมินเนี่ยนะคะถ้าเราจะใส่การมินการออกกำลังกายใช่ไหมคะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ นะคะสุขภาพของเราเนี่ยจะเอาไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะการมินก็กลัวนะคะก็ต้องให้นะคะให้เงินค่าไถ่ไปนะพูดง่ายๆให้เงินค่าไถ่ไปก็เป็นล้านเหรียญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ค่ะ อืม
ข้อเสียหรือว่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการโดนบุกรุกทางไซเบอร์เนี่ยมันมีมากกว่าแค่การโดนโจรกรรมข้อมูลไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศเนี่ยให้ความสนใจมากนะคะจริงๆการมินเป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะคะที่เล่าให้ฟังนะคะจริงๆมีตัวอย่างอื่นอีกหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะท่านไหนเคยพักที่โรงแรมในเครือ
ค่ะ
Marriott อย่างเงี้ยนะคะจริงโรงแรม Marriott เนี่ยก็เคยถูกแฮกเกอร์นะคะแฮกเอาข้อมูลไปตอนเมื่อปีคศ 2014 นะคะแฮกเอาข้อมูลของนี่ค่ะของลูกค้าคนที่เคยมาอยู่เนี่ยนะคะไปนะคะเอาไปแต่ว่าในยุโรปเนี่ยกฎหมายเขาจะค่อนข้างแรงนะคะคือว่าถ้าบริษัทไหนเนี่ยทำข้อมูลหลุดไปอย่างเงี้ยนะคะจะต้องโดนปรับด้วยนะคะก็
อืม ค่ะ
Marriott เนี่ยก็โดนปรับไปประมาณ110ล้านยูโรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเสียหายของธุรกิจเราที่เกิดจากการถูกโจรกรรมหรือว่าโดนล็อกนะระบบแต่โดนปรับอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็เลยเป็นค่าใช้จ่ายนะคะที่ค่อนข้างจะสูงสำหรับหลายๆบริษัทเลยนะคะในประเทศไทยยกตัวอย่างอีกนิดนึงแล้วกันนะคะที่
อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นข่าวใช่ไหมคะ ในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทโทรศัพท์มือถือนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
True หรือ AIS เนี่ยก็ มีข้อมูลที่รั่วไหลออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อันนี้ไม่ได้โดนแฮ็กนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันมีช่องโหว่ในโปรแกรมของเขาอะนะคะก็เลยมีข้อมูลที่สามารถที่จะรั่วไหลออกไปได้อย่างเงี้ยนะคะแต่มีคนไป
ค่ะ
พบก่อนซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าสามารถนะคะถ้าสามารถปิดความเสี่ยงตรงนี้ได้อย่างเร็วก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าใช้เวลานานเนี่ยข้อมูลก็อาจจะโดน
ค่ะ
คนที่ไม่ประสงค์ดีเอาไปได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะหรือว่าใครที่ใช้
อืมค่ะ
บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งหลายๆหลายๆคนเราก็ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดเราคงใช้หมดนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจะพบว่าเมื่อเนี่ยค่ะเมื่อ
ค่ะ
2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไปจ่าย ค่าไฟด้วยบัตรเครดิตเนี่ยเราจ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่าโดน
ค่ะ
ransomware เหมือนกันค่ะในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็โดน
อืม
ransomware ที่เข้ามาแล้วมาล็อกระบบนะคะแล้วบอกว่าต้องให้จ่ายค่าไถ่นะคะถึงจะปลดล็อกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่เข้ามาล็อกเนี่ยคือระบบการจ่ายเงินนะคะโดย credit card นะคะแต่พอดีทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยไม่ได้จ่ายนะคะแต่ว่า
ค่ะ
รีบนะคะรีบจัดการนะคะเอาซอฟต์แวร์นะคะที่จะจัดการเรื่องนี้มาลงแล้วก็เราก็สามารถที่จะ นำระบบกลับขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างนะคะที่อยากจะยกให้ดูว่ามันกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะใกล้ตัวมากเลยก็เรียกว่าเป็นภัยไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆแล้วก็มีทั้งระดับข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลขององค์กรข้อมูลของผู้ที่พัฒนาระบบแอปพลิเคชันต่างๆก็มีสิทธิ์โดนภัยแบบนี้เหมือนกันทีนี้พออาจารย์เล่าแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะทำให้กลัวไปเลยแล้วก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีวิธีในการจัดการหรือว่าวิธีในการรับมือได้รัดกุมแล้วก็ทันท่วงทีแค่ไหนอะคะ
ค่ะจริงๆต้องเรียนว่าในปัจจุบันนี้นะคะเรากำลังจะมี กฎหมายตัวใหม่ที่จริงๆออกมาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าจะบังคับใช้อย่างเต็มที่เนี่ยคือกลางปีหน้านะคะ
ค่ะ อืม
กฎหมายตัวนี้มีชื่อว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ
Personal Data Protection Act เขาก็เลยย่อว่า PDPA นะคะเพื่อความง่ายนะคะคือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะคะจะ
ค่ะ
มี ข้อบังคับเลยนะคะว่าธุรกิจต่างๆที่นะคะอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าเนี่ยนะคะก็จะต้องทำตามกฎหมายนี้หรือว่าถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในต่างประเทศนะคะแต่ว่า มีข้อมูลของคนที่อยู่ในเมืองไทยนะคะก็ต้องทำกฎตามกฎหมายนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายตัวนี้จะค่อนข้างแรงนะคะเพราะว่าจะมีทั้ง
ค่ะ อืม
การปรับนะคะแล้วก็การจำคุกด้วยนะคะถ้า <coughs> ขอประทานโทษค่ะถ้าไม่ทำตามนะคะอย่างเช่นอะไรต้องทำตามอะไรบ้างนะในกฎหมายก็จะเขียนว่า อย่างถ้าเราเป็นเจ้าของของข้อมูลอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่าดิฉันไปเปิดบัญชีใช่ไหมคะที่ธนาคารหรือว่าไปสมัคร เบอร์โทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ข้อมูลเนี่ยนะคะดิฉันต้องให้ อนุญาตนะคะให้กับแบงก์หรือให้กับบริษัทมือถือเนี่ยถ้าเขาจะเอาไปใช้นะคะเอาไปใช้หรือเอาไปแชร์เนี่ยนะคะอันนี้ต้องได้รับการอนุญาตก่อนแล้วก็ ทางบริษัทเองก็ต้องอนุญาตให้คนที่เป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยถ้าวันไหนที่เขาอยากจะลบข้อมูลนะคะก็ต้องทำให้เขานะคะเพราะในปัจจุบันนี้เราลบเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ไปบอกแบงก์แบงก์ก็บอกแบงก์ไม่ลบให้อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในอดีตในอดีตในอนาคตเนี่ยนะคะพอมีกฎหมายนี้แล้วเนี่ยต้องทำให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีนะคะมีกฎระเบียบหลายอย่างเลยที่จะ
ค่ะ
ป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลของเราอย่างเช่นถ้าอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปว่ามีการรั่วไหลของข้อมูลจากบริษัทมือถือหรือว่าบริษัทเนี่ยค่ะทางให้ผู้ให้บริการทางด้านโทรคมนาคมเนี่ยในปัจจุบันถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะเขาต้องรีบรายงาน
อืม
ทางหน่วยงานของกฎหมายแล้วก็รายงาน
ค่ะ
ลูกค้าด้วยนะคะเพราะในครั้งที่เราที่เกิดขึ้นเนี่ยเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมเราเป็นลูกค้า
อืม
True หรือ AIS เราอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะแต่ในอนาคตเนี่ยต้องรายงานนะคะให้เราทราบด้วยเราจะได้ระแวดระวังตัวเราเองได้เพราะฉะนั้นกฎหมายอันนี้นะคะกำลังจะออกมานะคะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็จะมาเขย่าวงการพอสมควรนะพูดง่ายๆนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะถ้าเราเข้าไปดูว่ามีบริษัทไหนบ้างอันนี้เราเลยไปดูใน
อืมค่ะ
เซ็ตร้อยนะคะก็คือบริษัท100อันดับแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคือ เอาบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยเหอะนะพูดง่ายๆนะคะทาง TDRI เราเคยเราเข้าไปวิเคราะห์ดูว่าขนาดบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมีกี่บริษัทที่เขานะคะ มีการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะคะของลูกค้านะคะเราก็พบว่าน่าแปลกใจนะคะว่ามีไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะที่
อืม
มีการปกป้องอันนี้เราดูจาก รายงานประจำปีของเขานะคะเพราะว่าถ้าเขาทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องเขียนในรายประจำปีนะเพราะนี่เป็นสิ่งดีนะเขาคงอยากจะโฆษณาใช่ไหมคะแต่ว่าเราเข้าไปดูนะคะมีจากเซ็ตร้อยคือ100บริษัทเนี่ยมีแค่46บริษัทนะคะที่พูดเรื่องนี้ในรายงานประจำปีนะคะที่เหลือไม่พูดถึงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นเรื่องที่อาจจะสร้างความเสียหายได้มากนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่พอมีกฎหมายนี้แล้วเนี่ยก็เชื่อว่าบริษัทต่างๆก็ต้องจะเริ่มตื่นตัวมากขึ้นเพราะมีบทลงโทษอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ค่อนข้างรุนแรงนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเห็นบริษัทต่างๆเนี่ยนะคะลุกขึ้นมานะคะทำระบบนะคะเพื่อจะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแต่จริงๆมันมีอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้แค่เป็นเรื่องปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องใหญ่กว่านี้คือเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์
ค่ะ
ซึ่งมันใหญ่กว่าปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลมันคือปกป้องข้อมูลองค์กรเองใช่ไหมคะปกป้องนะคะการที่ระบบเราจะ ถูกแฮกเข้ามาแล้วมาถูกล็อกอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายนะคะพวกนี้เนี่ยนะคะมันกว้างกว่าแค่ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเราก็เลย
อืม ค่ะ
เข้าไปดูเช่นเดียวกันนะคะว่าในรายงานประจำปีของบริษัทนะคะ100อันดับแรกในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีกี่บริษัทนะคะที่พูดถึงนะคะเรื่อง Cyber Security หรือว่านะคะความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยก็พบว่ามีแค่ 1/3
อื
นะคะของบริษัทที่พูดนะคะที่เหลือก็ไม่ได้พูดถึงก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใกล้ตัวเลยอยากจะนำขึ้นมานะคะว่าจริงๆแล้วบริษัทต่างๆเนี่ยนะคะควรจะตื่นตัวเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นต้นทุนแล้วก็เป็นความเสี่ยงสำหรับตัวเองถ้าโดนนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะจริงๆเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆค่ะอาจารย์แล้วอย่างเนี้ยค่ะในต่างประเทศเนี่ยเขาน่าจะมีหลายประเทศที่ทำกันมาก่อนหน้าเราแล้วเขามีการจัดการพวกข้อมูลแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะต้องเรียนว่ากฎหมายอย่างที่เราจะออกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในยุโรปอะค่ะเขาออกมาก่อนเรานะคะคือกฎหมายของเขาก็คือกฎหมายปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของยุโรปเนี่ยเขาจะย่อว่า
อืม
GDPR นะคะ GDPR เนี่ยเขาออกมาก่อนแล้ว แล้วเขาก็นะคะมีคล้ายๆนะคะเราก็ล้อของเขามานะคะแต่ว่าของทางยุโรปเนี่ยเขาจะไม่มี โทษติดคุกแต่ว่าปรับแรงมากนะคะถ้าเขาเจอแล้วเนี่ยว่าบริษัทไม่ทำตามเนี่ยเขาปรับทีละ20ล้านยูโรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทต่างๆก็จะค่อนข้างกลัวนะคะเพราะว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะถ้าถูกนะคะถ้าถูกจับได้ว่าไม่ทำตามนะคะแต่ว่าต้องเรียนตามตรงว่าในยุโรปเองเนี่ยกว่าเขาจะออก
อืม โอ้โฮ
GDPR มาได้เนี่ยหรือกฎหมายตัวนี้มาได้เนี่ยนะคะเขามีการเตรียมการมาหลายปีเลยนะคะเพราะว่าเขาต้องบอกให้บริษัทเตรียมพร้อมก่อนนะคะแล้วก็บริษัทในยุโรปส่วนใหญ่ก็มีระบบนะคะอยู่แล้วก็ปรับปรุงระบบตัวเองนะคะเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ
เล่ากันว่าใช้เวลามากกว่า2ปีนะคะในการเตรียมพร้อมนะคะกว่า
อ๋อ
GDPR เนี่ยจะมีผลบังคับใช้จริงนะคะแต่ในของประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับว่าเรา ยังไม่ได้ รอให้ทาง ผู้ประกอบการหรือบริษัทต่างๆเนี่ยเตรียมพร้อมนะคะก็มีผู้ประกอบการบ่นหลายรายนะคะว่ายังไม่พร้อมเลยนะคะเพราะว่าการที่จะทำตามกฎหมายนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีการลงทุนใช่ไหมคะในเรื่องระบบนะคะที่จะ
ค่ะ อืม
ป้องกันใช่ไหมคะความเสี่ยงจากการนะคะโดนแฮ็กหรือว่าต้องทำระบบให้ดีไม่มีการรั่วไหลเองอย่างเงี้ยนะคะแล้วยังไม่พอต้อง train พนักงานอีกใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
ถ้าพนักงานแค่คนเดียวนะคะ
ค่ะ
มี password ที่ไม่แข็งแรงสมมุติอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถโดนแฮ็กผ่านพนักงานคนนั้นเข้ามาได้แล้วเพียงคนเดียวเองใช่ไหมคะจากพนักงานที่เป็นพันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะแล้วการเตรียมการอีกเยอะที่ธุรกิจจะต้องทำในประเทศไทยนะคะแต่ยังไงก็ตาม
อืม
จากการที่ได้คุยกับผู้ที่รับผิดชอบออกกฎหมายนี้นะคะก็คิดว่าจะไม่เลื่อนละนี่คือเขาเลื่อนมาปีนึงแล้วนะจริงๆต้องบังคับใช้ในปีนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลื่อนไปเป็นกลางปีหน้าเพราะว่ายังต้องทำกฎหมายลูกอะไรกันอีกเนี่ยนะคะก็คิดว่าจะไม่เลื่อนไปนะคะ แต่ยังไงเราก็ต้องติดตามดูอีกทีค่ะว่าจะ มีการเลื่อนอีกไหมนะคะเนื่องจากว่าหลายๆบริษัทตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อมอะค่ะคือในส่วนของผู้บริโภคเราก็อยากให้มีนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ก็เห็นใจทางบริษัทซึ่งตอนนี้ก็ต้องต่อสู้กับนะทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งภัยโควิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปอะค่ะ
อืมค่ะดังนั้นก่อนที่กฎหมายจะบังคับใช้จริงก็ยังพอมีเวลาที่บริษัทต่างๆเนี่ยจะได้ศึกษากันได้เตรียมความพร้อมกันในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของแต่ละหน่วยงานเนี่ยค่ะอาจารย์เขาจำเป็นที่จะต้องไปเพ่งตรงจุดไหนต้องทำเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะที่เมื่อกี้เรียนไปว่าในกฎหมายตัวคุ้มครองผู้ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้เองเนี่ยนะคะเขาก็จะเขียนมาเลยอะค่ะว่าอย่างเช่นนะคะคือระบบของท่านเนี่ยจะต้องอนุญาตให้เจ้าของข้อมูลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้อนุญาตว่าจะใช้หรือไม่ใช้เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยจะเอาข้อมูลของใครนะคะไปใช้เพราะเราแค่ขายของให้ลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะถึงเราเป็น
อืม
SME ก็ตามนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีแบบฟอร์มให้เขา
อา
กดว่าเขายอมให้เราเอาข้อมูลไปใช้ต่อหรือไม่ยอมอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องทำแบบฟอร์มนั้นขึ้นมาละต้องมีระบบเก็บข้อมูลของลูกค้านะคะถ้าลูกค้าบอกว่าอันนี้อยากจะให้ลบเราก็ต้องลบให้เขาอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเป็นการมีการลงทุนในเรื่องของระบบนะคะบางที่อาจจะมากบางที่ก็มากอาจจะน้อยแล้วแต่จำนวนลูกค้านะคะแล้วก็อย่างที่เรียนนะคะว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดระบบของเราโดนแฮ็กปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีวิธีที่จะบอกลูกค้าทุกคนเลยนะคะที่ เกี่ยวข้องเนี่ยว่าข้อมูลของท่านอาจจะรั่วไหลหรือรั่วไหลไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีระบบในการที่จะกระจายข่าวนะคะบอกลูกค้าไปนะคะอันนี้ก็จะต้องมีเช่นเดียวกันนะคะแล้วแน่นอนอันอื่นก็เขาก็จะเขียนบอกว่าถ้ามีการโดนนะคะโดนแฮ็กอย่างเงี้ยต้องรายงานนะคะรายงานลูกค้าไม่พอก็ต้องรายงานให้กับทางหน่วยงานองค์กรที่รับผิดชอบเรื่องกฎหมายนี้ให้ทราบด้วยภายใน
อา
72 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ต้องทำแต่ว่าจริงๆนอกเหนือจากกฎหมายนี่อยากจะเรียนว่าเวลาทำจริงๆนะคะเวลาทำจริงๆแล้วเนี่ยดูจากประสบการณ์ของต่างประเทศเนี่ยถ้ามีการรั่วไหลของข้อมูลปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราแจ้งหน่วยงาน
ค่ะ
ที่รับผิดชอบเสร็จเราแจ้งลูกค้าด้วยแล้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราก็ต้องนะคะเหมือนกับบริหารความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะไม่งั้นเนี่ยทั้งสื่อมวลชนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ทั้งคู่แข่งทั้งลูกค้าใช่ไหมคะก็จะนะคะเริ่มระส่ำระสายกันละนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องมีเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การสื่อสารขององค์กรด้วยในเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องคิดแล้วนะคะว่า
อา อืม
จะทำยังไงในภาวะวิกฤต
ค่ะ
แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่จะต้องเตรียมพร้อมรวมถึงอย่างที่เรียนตอนต้นว่าต้องเทรนนะคะต้องให้การอบรมกับพนักงานทุกคนเลยนะคะให้เข้าใจและให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างยิ่งยวดเลย
อืม
เพราะว่าแค่คนเดียวอะค่ะ
ค่ะ
ที่ อย่างที่เรียนนะคะที่เป็นจุดอ่อนนะคะก็จะสามารถทำให้แฮกเกอร์แฮกเข้ามาได้ในหลายธุรกิจที่อาจจะไม่ใช่แค่พนักงานนะคะอย่างยกตัวอย่างอย่างธุรกิจประกันภัยอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม ค่ะ
ประกันชีวิตอย่างเงี้ยนะคะเขาให้ความสำคัญมากเพราะว่าเขาไม่ใช่มีแค่พนักงานบริษัทใช่ไหมเขามีตัวแทนนะคะตัวแทนประกันเนี่ยโอ้โหเป็นหลายหมื่นหลายหมื่นคนเลย
อา ค่ะ
ตัวแทนประกันทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีใช่ไหมคะ ข้อมูลของลูกค้าเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะการ
อื
train เนี่ยไม่ใช่
ม
train แค่พนักงานเราต้อง train ตัวแทนประกันอีกเป็นหมื่นๆคนด้วยอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทราบว่าบริษัทประกันใหญ่ๆเนี่ยเขาเริ่ม
ค่ะ
train กันแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็ทราบตรงนี้เป็นความเสี่ยงอย่างมากเพราะว่าข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลสุขภาพซึ่งค่อนข้างจะเนาะ
อ๋อ
sensitive นะคะถ้าหลุดออกไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเรียนว่ามีหลายอย่างนะคะที่ต้องทำรวมถึงอันสุดท้ายนะคะที่อยากจะเรียนว่าในกฎหมายเขียนไว้ก็คือว่าจะต้องตั้งนะคะตั้งเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะคะอย่างน้อยหนึ่งคนในบริษัทนะคะถ้าเราไม่เคยมีอันนี้เราก็ต้องตั้งตำแหน่งนี้ขึ้นมานะคะอันนี้ก็
อ๋อค่ะ อืม
คร่าวๆอะค่ะว่ากฎหมายเนี่ยจะให้ทำอะไรบ้างอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นเรื่องใหม่แต่ว่าก็เป็นประโยชน์ในแง่ของผู้บริโภคนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภัยเรื่องของภัยไซเบอร์ที่มาคุกคามเรื่องข้อมูลของเรานี่มีหลายรูปแบบจริงๆถามอาจารย์นิดนึงว่าตอนนี้ไทยก็พยายามที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายมีการให้องค์กรเนี่ยต้องมีความรัดกุมเรื่องระบบมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแฮกเกอร์หรือว่าการที่จะมาเอาข้อมูลของเราไปเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาทำกันง่ายขึ้น
ค่ะ
มีวิธีการที่แบบจะเจาะแบบนู้นแบบนี้มากยิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะเราเนี่ยจะสามารถเท่าทันแฮกเกอร์พวกนี้ได้มากน้อยขนาดไหนคะประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วต้องเรียนว่าเดี๋ยวนี้แฮกเกอร์เนี่ยก้าวหน้าไปมากเลยนะคะถึงบอกว่าเรื่องความปลอดภัยด้านไซเบอร์เนี่ยเลยยิ่งสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งก็คือเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้ข้อมูลหรือว่าเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อมูลมันถูกเก็บใน
อืมค่ะ ค่ะ
รูปแบบของดิจิทัลเนี่ยนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะโดนแฮกไปได้และตัวแฮกเกอร์เองเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ก้าวหน้าไปมากขนาดที่ว่าตอนนี้ได้ทราบข้อมูลมาว่ามี
อืม
คล้ายๆเป็นธุรกิจเลยนะคะรับเขียนนะคะรับเขียนไวรัสนะคะรับเขียนซอฟต์แวร์ที่
ค่ะ โอ้โฮ อืม
สามารถจะเอาไปใช้แฮกที่ต่างๆได้สมมุติว่าเราอยากจะแฮก
ค่ะ
ระบบของธนาคารอย่างเงี้ยนะคะเราไปจ้างเขาเขียน
อา
<laughs> ไวรัสหรือเขียนซอฟต์แวร์ได้นะคะแล้วเขาก็จะส่งมาให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะแฮกเนี่ยจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีความรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับอะไรคอมพิวเตอร์มากมายนะคะคือไปจ้างได้นะคะ
อืม ค่ะ
มีธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเลยกลายเป็นว่าใครๆก็สามารถที่จะเป็นแฮกเกอร์ได้นะคะตรงนี้เนี่ย
อืม
ถามว่าในประเทศไทยเนี่ยเราพร้อมที่จะรับตรงนี้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหลายๆบริษัทในประเทศไทยตอนนี้นะคะที่รับทำระบบ
ค่ะ
ป้องกันทางไซเบอร์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาแต่ต้องเรียนว่าก็ยังไม่ค่อยเพียงพอ นะคะเพราะว่า
อืม
กฎหมายจะออกปีหน้าแล้วใช่ไหมคะบริษัทในประเทศไทยมีมากมายก็มีความต้องการบริการแบบนี้ซึ่งหลายๆธุรกิจที่ทำตอนนี้ประเทศไทยก็บอกว่าโอ้โหงานเพิ่มเป็น
ค่ะ
3-4 เท่าเลยนะคะในช่วงปีที่ผ่านมานะคะก็
อืม ค่ะ
ต้องเรียนว่าบางทีเราอาจจะต้องไปดูผู้ให้บริการทางในต่างประเทศด้วยนะคะว่าถ้าเขามีเนี่ยนะคะอาจจะต้องใช้บริการจากต่างประเทศที่ทำ
อา
ระบบพวกนี้ให้กับธุรกิจของไทยอะค่ะ
อืมค่ะก็ต้องเตรียมการวางแผนกันอยู่พอสมควรเหมือนกันแบบนี้ค่ะถามอาจารย์ในเรื่องของการที่เราจะเฝ้าระวังเอาแบบระดับบุคคลเนี่ยค่ะ แต่ละท่านฟังรายการอยู่เนี่ยเริ่มหวั่นไหวและเอ๊ะข้อมูลของเรามีโอกาสที่จะรั่วไหลมีโอกาสที่จะถูกแฮ็กไปบ้างหรือเปล่าเนี่ยเราจะมีวิธีป้องกันเองในเบื้องต้นยังไงบ้างอะคะอาจารย์
อ๋อค่ะถ้าจัดสมมติในเบื้องต้นนะคะก็อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเขา
ค่ะ
เน้นย้ำตลอดเลยนะคะว่าเวลาเราอย่างเงี้ยค่ะเราตั้ง
ค่ะ
password อย่างเงี้ยใช่ไหมคะในการเข้าอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องตั้ง
อืม
password ที่มันแข็งแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่าเอาแบบชื่อสุนัขชื่อแมวอันนี้เขาเดาได้นะคะว่าเดาง่ายอย่าเอาชื่อที่เดาง่ายนะคะตั้งแล้วก็เวลาตั้งเนี่ยก็ต้องตั้งให้มันมากอย่างน้อยต้อง8ตัวอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะได้ปลอดภัยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นหลักเบื้องต้นนะคะหรือว่าเวลาเราไป
เดาง่ายเลยอืม ค่ะ อา
sign in นะคะแอปต่างๆเนี่ยใช่ไหมคะก็จะชอบถามว่าyou จะ sign in ผ่าน Facebook ไหมผ่าน Google ไหมบางคนเราก็ อยากจะสบายเนาะเราก็กดโอเคนะคะก็คือ
อืม
sign in ผ่าน Facebook เลยเนี่ยก็แปลว่าถ้าเขาแฮ็ก Facebook ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็แฮ็กต่อมานะคะสู่แอปต่างๆที่เราสมัครไว้ได้เช่นเดียวกันเขาก็ดึงข้อมูลของเราจากทุกๆแอปเนี่ยได้ไปได้หมดเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็จริงๆก็
อืม
น่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่จริงๆที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือว่าถ้าเรา sign in แบบนี้ก็แปลว่า Facebook ก็จะได้ข้อมูลของเราไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
Facebook ก็มีโอกาสจะเอาข้อมูลไปแชร์ต่ออีกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราไม่อยากจะให้ใครมาแชร์ข้อมูลเราเยอะเนี่ยทางที่ดีคือเวลาเรา sign in เราก็ sign in ใหม่ใหม่หมดเลยอะค่ะในแต่ละแอปนะคะอย่า
อืม
sign in ผ่านนู่นผ่านนี่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะช่วยให้เราลดความเสี่ยงนะคะในการที่
อืม
จะโดนแฮกได้แล้วแน่นอนเราจะต้องไม่ให้ password กับใครทั้งนั้น <laughs> ไม่ว่าใครเขาอาจจะส่งอีเมลมาเหมือนกับมันเหมือนจากแบงก์จริงๆเลยนะคะอย่าเพิ่งไปให้นะคะสอบถามไปที่ต้นทางก่อนไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่าบริษัท
ค่ะ <chuckles> อืม
telecom ก่อนเนี่ยนะคะว่า
ค่ะ
ขอจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะกับอีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือทางแฮกเกอร์หรือมิจฉาชีพเนี่ยก็จะใช้ชื่อคล้ายๆกับชื่อองค์กรหรือว่าชื่อโครงการอย่างเช่นตอนนี้มีโครงการเราเที่ยวด้วยกันให้ไปสมัครก็อาจจะเปลี่ยนชื่อแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเว็บปลอมและให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆก็ต้องตรวจสอบให้ดีเหมือนกันอ้อใช่
ถูกค่ะตอนนี้มีเยอะเลยใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะมีเยอะเลยต้องระวังใช่ค่ะต้องตรวจสอบไปที่ องค์กรต้นสังกัดค่ะ
อืมค่ะอันนี้คือระดับบุคคลนะคะและสุดท้ายค่ะอาจารย์สำหรับองค์กรต่างๆตอนนี้ค่ะคือที่อาจารย์เล่าให้ฟังไปก็คือต้องมีกระบวนการในการเตรียมความพร้อมอยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมมันจะเกิดปัญหาอะไรแล้วก็อาจารย์จะมีข้อเสนอยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะในตอนนี้นะคะก็รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันเพราะอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าขนาดบริษัทใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ยังไม่ใช่ทุกบริษัทที่พร้อมนะคะหรือว่าที่
ค่ะ อืมค่ะ
มีระบบอยู่แล้วตอนนี้นะคะยิ่งบริษัทเล็กๆ SME เนี่ยนะคะก็อาจจะนะคะมีประสบปัญหาในการที่จะทำตามข้อกฎหมายอันนี้ให้เสร็จได้ภายในกลางปีหน้านะคะแต่ก็เลยอยากจะเรียนว่าถ้ากฎหมายออกจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็คงต้องทำตามเพราะว่าถ้ามีใครไปฟ้องใช่ไหมคะเราก็ผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ง่ายๆที่พอจะทำได้นะคะเราก็ลองเริ่มทำไปก่อนนะคะอย่างเช่นบอกว่าเราต้องตั้ง
ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลอย่างน้อยหนึ่งคนในบริษัทเราอย่างเงี้ยนะคะเราก็เริ่มตั้งตำแหน่งนี้ไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
ไว้ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนที่เขาบอกว่าต้องมีแบบฟอร์มใช่ไหมคะหรือว่าให้มีวิธีใดก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะให้คำอนุญาตว่าเราจะใช้ข้อมูลเขาเราก็ต้องทำนะคะแบบฟอร์มหรืออะไรเงี้ยค่ะเตรียมไว้ที่เป็นแบบออนไลน์ใช่ไหมคะเพื่อที่จะเก็บข้อมูลเป็น
อืม
database เอาไว้เพราะว่าถ้าลูกค้าอยากจะลบเขาก็ต้องลบข้อมูลเขาได้อย่างเงี้ยค่ะพวกอะไรที่เราง่ายๆที่เราพอจะเตรียมได้นะคะก็อยากจะให้เราเตรียมไปก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วกฎหมายบังคับใช้แล้วเนี่ยนะคะเราจะได้มีข้อมูลเพียงพอที่จะเอาไปติดต่อทั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็ทั้งลูกค้าเราได้อะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะได้ค่ะอาจารย์ก็เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้สำหรับองค์กรต่างๆนะคะที่จะต้องทำเรื่องเหล่านี้เอาไว้เพราะว่ากฎหมายบังคับใช้แล้วนะคะก็ยังพอมีเวลาอีกสักช่วงหนึ่งในการเตรียมความพร้อมนะคะส่วนในฐานะผู้บริโภคเองเนี่ยอันนี้ก็เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลค่อนข้างอ่อนไหวแต่ละคนก็ต้องระมัดระวังข้อมูลของตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็จะมีกฎหมายตัวนี้ออกมาก็จะช่วยคุ้มครองตรงนี้ได้มากขึ้นด้วยขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่วันนี้ได้มาเล่าในแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองข้อมูลบุคคลแล้วก็ความปลอดภัยไซเบอร์นะคะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะจากดร.กิริฎา เภาพิจิตรนะคะผู้อำนวยการวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาจาก TDRI ค่ะก็เรียกได้ว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีมาตรการต่างๆออกมาไปพอสมควรแล้วบ้านเราตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับตัวกันทั้งในระดับบุคคลธุรกิจรวมถึง รัฐบาลก็จะมีแนวทางที่จะช่วยเพิ่มความเข้มงวดความรัดกุมในการคุ้มครองข้อมูลบุคคลและความปลอดภัยไซเบอร์กับกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคลที่กำลังจะออกมาใช้นะคะก็เรียกได้ว่าต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามค่ะดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ